สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบริษัทมหาทรัพย์นะคะ จะพาไปยกเสาเอกเสาโทนะคะ บ้านลูกค้าอีกหนึ่งหลังนะคะ อยู่ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านคุณอ๋อคุณหญิงนะคะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะโมเดิร์นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ พื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะคะ วันนี้นะคะเจ้าบ้านทำพิธีพราหมณ์นะคะ ซึ่งแต่ละพื้นที่นะคะก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางพื้นที่ก็จะเป็นพิธีพระพิธีพราหมณ์ตามที่เราเคยคุยกันไว้ใน บ้านคุณจีรวัฒน์ที่ศรีเชียงใหม่นะคะ บ้านหลังนั้นคือเจ้าบ้านเอาคุณตาคุณยายมาทำพิธีให้นะคะสำหรับวันนี้เป็นพิธีพราหมณ์นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาเท่านั้นเองนะคะ อยู่ในตัวอำเภอเมืองโพนพิสัยของเราด้านหลังนะคะ ก็เป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคนะคะ จะใกล้แม่น้ำโขงนะคะ อยู่ในตัวเมืองก็เลย เป็นเข็มเจาะนะคะ เพื่อเซฟเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ให้เกิดปัญหาเป็นเข็มเจาะเสาสิบเก้าต้นด้วยกันนะคะ สำหรับ พิธีในการยกเสาเอกเสาโทนะคะ ก็จะเป็นความเชื่อของภาคอีสานของเรานะคะว่าก่อนที่เราจะ ขึ้นเสาต้นแรกนะคะ จะต้องมี ฤกษ์ฤกษ์นะคะที่เป็นมงคลสำหรับเจ้าบ้าน ซึ่งก็จะมีการคำนวณทางโหราศาสตร์ หรือให้พระดูให้ตามวันเดือนปีเกิดของเจ้าบ้านนะคะ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะคะ เจ้าบ้านอยู่เย็นเป็นสุขร่มรื่นนะคะ ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เป็นความเชื่อของเรา ซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยผลไม้เก้าอย่าง ขนมหวาน ใบไม้มงคลนะคะ ต้นอ้อยต้นกล้วยก็จะมีไทรมีกวักอะไรนะคะ เป็นความเชื่อของเราที่มีมาตั้งแต่โบราณนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็เป็นฤกษ์ดี สิบแปด มกราคม ไม่ใช่สอง สิบแปด มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับ พ่อแม่พี่น้องชาวโพนพิสัยถ้าต้องการจะสร้างบ้านรีโนเวทบ้านต่อเติมนะคะ มหาทรัพย์ คอนสตรัคชั่นแอนด์ดีไซน์นะคะ ออฟฟิศอยู่ที่อุดรธานีนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ